เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่สุขคนวันนี้พบกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL ครับวันนี้ว่าเสี่ยวมดตกปลาซื่อๆก็ ได้ก็ ถ่ายคลิปนำจังหน่อยให้พี่น้องได้รับชมเนาะเปลี่ยนบรรยากาศกันจังหน่อยครับผมนะอันนี้เป็นไม้แรกครับนี่พามาเบิ่ง ตะกี้น้ำท่วมบักหลาย จนว่าฮอดนี่นะ แนวมาเห็นตอหม้อพวกนี้เลย ไอ้ตอไอ้คอนกรีตพวกเนี้ย เปลี่ยนย่างหลายเลยพี่น้องเห็นบ่ ไต่หัน เนี่ย แตนล่าง ไม้นี่เจ๋งสุดนะตอดแต่ละเทียซีหาแม่บ่ตามกว่านี้ พามาเบิ่งตรงนี้ก่อน ก่อนสิไปตก น้ำมันน้อยโพดครับท่านนี่ ตะกี้ไม้เนี่ยโอ้โหเด็ดมากเด็ดทั้งแตนเด็ดทั้งปลานะครับได้หลายอีหลี เป็นประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งไม้นี่ไม่ได้ตกครับผม ฝากท่านได้เปิดดีปานใดเลยฝนที่ตกใส่ซะเนาะ พาไปเบิ่งไม้ตกปลากดนะ น้ำกำลังดี <laughs> มีโตบ่ดอก คือเจียปลาโคหลายๆเลยปลาเนี่ย เพราะน้ำแห้ง นี่น้ำวนนะครับ ตีออกซ้ายหมุนมาขวา ไปวน ลองเบิ่งแล้วพี่น้องมันได้ตัวบ่นี่ <laughs> ตกหม้องใดน้อสิกินปลาเอ้ย นี่หลายหม้องแล้วเดี๋ยวนี้ ว้า ตอดบ่ฮอดหาเที่ยงึดอีหลี โอ้ยฮ้อนอย่างแห้งเลยครับ โอ้ น้ำก็วนไปวนมาจนตะกั่วปลิวไปปลิวมาครับพี่น้อง ไม้สวยอยู่เด้อแต่ว่าหาตัวบ่มีเลยนะ จับเหงื่อจนว่าโอ้โห กินใบข้าวเหนียวกับปลาแดกบองนี่ว่าพอๆกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวย้ายมาตกหม้องนี้แล้วเลยพี่น้องนี่ โอ้ เมื่อยหลายก็เลยเอาวางไว้พุ่นละนะ ได้อยู่2ตัวปลากดตัวหนึ่งปลากระแยงตัวหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศเอาติเจ้าว่าบรรยากาศดีดีเด้ นั่งถอนอยู่นี่คือสิคักเนาะ กับหมู่ตกไปเรื่อยๆโอ้ยคือสิม่วน เงือดไหล มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้องข้างหลังก็สิเป็นไร่อ้อย อันนี้จะเป็นคลอง ที่ไหลไปทาง ทางใดล่ะออกทางบกคนชัยทางพุ่นบ่ อันนี้บ่ค่อยบ่แม่นเจ้าของพื้นที่เนาะ พาพี่น้องมา เบิ่งมาแย่งไอ้ธรรมชาติจักหน่อยเนี่ย โอ้ได้พอจะต้มบ่ดอกพี่น้องสงสัยได้2ตัวแล้วใส่หน่อไม้ส้มจักอัน กิโลนึงละ มันสิค่อยได้ซดน้ำหลายๆเนาะ <laughs> เบิ่งกันครับสิได้หลายปานใดตอนนี้ก็ได้ยอดอยู่2ตัว <laughs> ปลากด ตัวแรกของปีนะครับ <laughs> อยากหัวหลาย เตียนก็หลายพร้อมงูก็หลาย วื้อบัดนี้ว่ายน้ำอยู่เจ้าป่าก็ได้ เจ้าที่บ่แม่นเจ้าป่านะงูเห่าน้ำงูเห่าน้ำนะ <laughs> ว่ายสวนเส้นเอ็นผมอยู่เนาะโอ้ยคักหลาย เดี๋ยวสิลองย้ายหมายเบิ่งครับไปอีกจักหม้องหนึงก็สิกลับบ้านแล้วหิวข้าวแล้วนี่ก็บ่าย 2แล้วครับ มาอีกแล้วงู <laughs> วนอยู่นี่แหละเอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งไม้หนาสิเป็นจังไดนะ ไม้นี่โอ้โหโหดจัด เอา บ่ไปย้ายไม้ไปทางใดอีกแล้วครับนี่พาลุงมาเบิ่งน้ำไหลๆนี่แหละ นะน้ำใสๆน้ำใสหาดสวยนะครับทราย โอ้โห ถามเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับที่เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ใกล้ๆนี่นะ โอ้น้ำเย็นดีครับมีแห้งเลย นะถามเพิ่นแล้วว่า มีคนมาตกปลากดนี้ได้บ่ว่าซั่น บ่มีเลยว่าซั่นโอ้ตอบแบบบ่คิดเลยแหมแบบ <laughs> แนวใดโลดโจก็ได้ โอ้ บ่มีบ่มีดอกหล่ะว่าซั่น เอ้าแบบซี้ก็งานเข้าตัวนี้ข้อยก็มาเล่นซื่อๆแล้วเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอก นี่คือนะเอามาหาเล่นซื่อๆดอก บ่ได้ถ่ายคลิปกินนั่นกินนี่ให้พี่น้องได้รับชมได้ชม อย่าว่ากันเด้อครับมาแนวนี้ก็ได้คันมักก็ กดติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม เอาล่ะครับพี่น้องสุดท้ายและท้ายสุดอีหลีแล้วบัดนี้นะผม สิพามันปล่อยปลา2ตัวนี่ลูกปลาพันปลานะพี่น้อง ปลาขะแยง ตัวแรก ไปละ พูน่ะสวนน้ำอย่างดีเสปรากฏอีกตัวหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นปลากด แต่มันก็สิคือกันนะครับแต่ว่า มันสิเหลืองๆกว่ากันหรอก โอ้ยนี่แหละอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไปแม่ เก็บของ ดึงไม้ออกให้เรียบร้อยครับ อึ๊บ อึ๊บ งัวสิมาพัน เดี๋ยวเพิ่นเลี้ยงงัวแถวนี้ พู้น ขึ้นอยู่เทิงโคก อ่ะ ไป พู้น มามอไซค์มื้อนี้ ไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้สงสัยได้กลับบ้านไปกินต้มมาม่าเช่นเคยครับพี่น้อง เพราะว่าก็สิบอกเลยว่าช่วงนี้มันแล้งครับผม น้ำก็สิมาเนาะ บ่คือทางภาคอื่นเขา บ่คือทางไอ้อำเภออื่นที่เขาได้นะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะ ช่วงที่ผมได้ปีก่อนพู้น ลองไปเบิ่งคลิปผมที่ตกเด้อพี่น้อง ปีใดบ่ฮู้ จำบ่ได้ ปีห้าใด ปี 60 หรือปี 59 นี่แหละ จั่งใดเนี่ย โอ้ย ลงเอา ยกเอา ยกเอาเลยพี่น้อง ม่วนคัก ตอนนั้นเหยื่อก็เฮ็ดเอง บ่ได้ซื้อคือตอนนี้ดอก โอ้ย ย่างขึ้นมาส่ำนี้ก็เมื่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละ ไปกิน คือจั่งว่าล่ะ กินมาม่าก่อนนะ หิวข้าว <laughs> อยากหัวอยู่ก่อน เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับผมพี่น้อง โอ้ ม่วนอยู่ดอก ไป พ้อกันใหม่เด้อ ไปหากินหยังแซ่บๆ ดีกว่าบัดนี้ ไป โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ